นานเคี้ยงเขาชนไก่ และเคี้ยงคือใครครับ จากที่ไปสืบเรื่องราวจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็เป็นเรื่องเล่ามาเนี่ยนะครับเคี้ยงคือใครเคี้ยงคือนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยที่มีน้ำหนักเยอะค่อนข้างจะอวบหรือออกไปทางแนวอ้วนเลยนะครับพอมาฝึกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเมื่อประมาณ 30-40 ปีก่อนเนี่ยจะมีการฝึกข้ามเขาชนไก่เขาบอกว่ามีการฝึกอย่างหนักนะเมื่อครูฝึกปล่อยพักเคี้ยงหิวมากหิวน้ำมากก็เลยวิ่งไปดื่มน้ำอัดลมเอื้อกเดียวเนี่ยหมดขวดเลยนะฮะสรุปก็คือเหมือนกับลมมันตีขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ทันเคียงก็เลยตุยไป นี่ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานทุกคนเชื่อเรื่องนี้ไหมครับลองคอมเมนต์มาดูหน่อยและด้านหลังผมเนี่ย บางคนเข้าใจว่าเป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ของเคียงที่สร้างเพื่อระลึกถึงเคียงนะฮะที่มาตุยอยู่ที่นี่มันใช่หรือเปล่าบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะครับแต่จริงๆแล้ววันนี้เดี๋ยวครูจากัวจะมาบอกว่าด้านหลังเนี่ยคืออะไรสร้างไว้ทำไมที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะฮะก็นี่คืออนุสรณ์สถานที่สร้างมาเพื่อระลึกว่ารด.ไทยหรือนักศึกษาวิชาทหารไทยฝึกที่นี่นะครับสร้างโดยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษรด.สัมพันธ์นะฮะที่สร้างขึ้นเนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่ปี 2521 นะครับอันเนี้ยสรุปว่าอันเนี้ยไม่ใช่เคียงนะครับอย่าเข้าใจผิดใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูจากัวด้วยนะ